อุ้ยจุบ
Round one.
โดนโดนหัวโดนหัวโดนหัว
Fight!
โดนหัว
<laughs> สาม
อ่าเรียบร้อย
ทำเลยไหม
ใช่รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยตอนนี้
ไปพี่นำเข้าวงเลยพี่ไปไปทางขวานะทิศ เอส
ไปไปไป
ดับเบิลยู อ่ะ
ไปไปตามตามไปทางนี้ไปทางนี้ ทางนี้ทางนี้ใช่ไหม
พี่จะตามใครเดียวนี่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 
ใช่ไหมพี่เว้นมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ต้องซุกโป่งในบ้านแล้วไม่งั้นคนอื่นเขาจะร้องนะ
เฮ้ยเฮ้ย วิ่ง พยายามวิ่งหลังกับพี่วิ่งหลังกับพี่เผื่อเขาตุกติกเราจะได้ใส่ได้เลย ให้เขานำเราต้องให้เขานำ
แก๊งแก๊งเดือแก๊ง
แต่เขาไม่เชื่อใจผมไงผมถ้าเขาเหลี่ยมพี่ก็ใส่เลย ผมอยู่ข้างหน้าคนเดียวแล้วที่เหลืออยู่ข้างหลังไป
ขับคนเนี้ยขาก็แปดอะ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้ว
Marked a location.
เออพี่พี่ลงเมืองนี้พี่ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย พี่ลงเมืองนี้แล้วพี่ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยว
อ้าวปรับแคมไปแล้ว
เดี๋ยว มีคนเนี้ยที่เปิดไมค์คนเดียวเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครข้างกลางระเบิด
ใครเอาควักระเบิดอีก แม่ง ไม่น่ามีไอ้ดับปะ เราต้องหาบ้านอยู่นะไม่งั้น ทีมตรงข้ามเขาจะร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของพวกมันกันวะ
เราแม่ง
<laughs> เดี๋ยวก็ไอ้เหี้ยวิ่งเต็มเขาเลยสัส
เออแม่งไม่ยิงกันด้วยไอ้สัตว์เด้
เออ
วิ่งเต็มเขาเต็มกา
เจ็ดตัวทีเนี้ย
เฮ้ยพี่ว่าปิดไมค์ทั้งหมดดีกว่าวะ
ทีนี้มีเจ็ดตัว
ปิดไมค์ทั้งหมดดีกว่าพี่กลัวเขาตุกติกว่ะเนี่ยเนี่ยคนคนนี้เหมือนจะตุกติกว่ะ
เจ็ดตัว ไม่รู้ว่าผมก็เชื่อใจพี่อ่ะพี่เวน
พี่ให้ไม่เกินอ่ะถ้าเจอตี้หนึ่งยิงเราพี่ก็ใส่ให้หมดเลยสามคนอ่ะ <laughs> ไปไป
บอกก่อนไม่รู้ว่าใครใช่ไหม
ให้เขาหิว airdrop ไป
พี่ผมเก็บมาหมดเลยพี่
เจ้าเจ้า
ไปบ้านนู้นนะพี่ไปเราเราแคมป์ดีกว่า เราต้องใส่แคมป์แล้ว
พยายามวิ่งอย่าอย่าทิ้งกันมากนะอย่า ถ้าเขาเข้าบ้านไหนโคบหน้าต่างไว้เลยเผื่อเขาโผล่ออกมายิงเรา เหมือนจะเหลี่ยมหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ถึงท้ายวงก็ท้าอ่ะครับบอกเลยไม่ท้าก็หมัด นั่นแน่นั่นแน่
มีคน ถ้าผมไม่มี
เจอท้ายวง
คนว่ะมีคน
บอกทิศ
กระทะไหมครับกระทะกระทะกระทะ
บอกบอกบอกทิศไหนครับบอกทิศทิศไหนครับ
ไม่รู้ว่าผมครับอุ้ยอุ้ย
ไหนไหน เฮ้ยใช่ใช่ใช่
ฝั่งนู้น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 
อุ้ยพี่ถอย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 มาถอยมาถอยมาปล่อยมันบวกกันไปก่อนพี่เราค่อยงัดที่หลังแล้วกัน ไอ้ดอบน่ารักนะพี่นะว่าปะคิดแบบเดียวกับผมไหม
พี่พี่สองคนเขาวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
นี่ไงพี่ยังอยู่กับคนนี้อยู่อยู่กับใครไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยโคตรเยอะเลยคนอะที่ใช่คนเห็นเราเยอะ
ไอ้สัสไอ้เฮียมึงมึงก็อยู่กับสองคนนั้นไปแล้วกันเดี๋ยวกูไปอยู่กับพี่เว้น เขาจะได้คิดว่าคนละตี้
ไม่มึงก็อยู่กันเป็นกลุ่มนี้แหละ
เดี๋ยวก็เหมือนเราอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนบวกตี้มายิงเราอ่ะแต่ละจาที่เจออ่ะไอ้สัส
เฮีย
พี่ผมว่าเราแยกกันดีกว่าไหมเขาหาว่าเยอะเกินไปนะ
เฮ้ยไม่เอา
มันจะเยอะเกินไปนะ
อยู่แบบนี้แหละนี่แหละที่เราต้องการ
<laughs> มันจะเยอะเกินไปนะ
เออคนอะไรเงี้ยเออนี่แหละไอสัตว์ไม่ได้ไม่มีคนหรอก
คิดว่า
จะได้ไม่ล็อก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้
เออ
ยิงใครอ่ะ
คิวคิว อยู่ไหนคิว
เห็นเต็มเห็นวิ่งบนเขาแบบจะอดใจไม่อยู่จะปืนล่ำแล้วว่ะจริง
เปิดละ นู่น อุ้ยมันยิงมามันยิงมา กูไม่สนใจได้เลย
ฮัลโหลฮัลโหลพี่พี่พี่ไปเข้าบ้านกับผมพี่
โผล่โผล่มา โผล่มาเจ็ดตัวอย่างเงี้ย
พี่พี่มามามาไปเข้าบ้านกันไปเข้าบ้านไปอยู่ในบ้านกันดีกว่า
อุ้ยไอ้เชี่ย
ออกออกขวานะพี่
บนเขานั่นน่ะพี่
เข้าในฮัมเลย
บนเขานั่นมีอ่ะ
ไอ้มือตรงไหนอ่ะ
ยิงกันตรงไหนอะ
มีตีหนึ่ง
เฮ้ย
ใช่ไหมที่เพื่อนบอกอ่ะ
เองเองจะทิ้งพี่อยู่กับศัตรูสองคนแบบนี้ไม่ได้นะเขาถือปืนแล้วเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมไปหาผมไปหา
<laughs> เริ่มโลก
ผมไปหาผมไปหา
ทำไมอ่ะ
หยองหยอง <laughs> กลัวโดนยิง
ไอคิมมึงอยู่นั่นนะเดี๋ยวกูไปหาพี่เวท
อุ้ย สัตว์
เอามาเลยบ้าเอามาเลยบ้า
กูไม่มีสโคปว่ะ
เห็นแล้วตัวหนึ่งตรงนี้
สโคปสี่
ไม่มีสโคป
เขายิงกูอะ
ไป
ตรงสะพานเจ็บอยู่นะ
โคปไปหก
ระวัง
ยิงไปเลยไม่ถึงหก
ระวังตรงสะพานนะครับตรงสะพานยิงอยู่ไอ้บนบ้านก็ยิงว่ะเอาเรื่องจังวะ
อย่าเดินอย่าเดินปาดหน้าแล้วกันนะอย่าเดินปาดปาดกระสุน
พี่พี่พี่โดดกบให้ดูหน่อยพี่
ฮะ
เพื่อนน็อกเหรอครับ
เพื่อนเนาะ
ใช่พี่น็อกปะ
ใช่เพื่อนเพื่อนพี่เขาน็อก กำลังไปช่วยพี่
ไปเลยวิ่งไปเลย
นี่ไง นี่ไงคนนี้เนาะ
ปาปาสมองให้พี่
ใช่
อ๋อเห็นแล้วเห็นสโมกอะ ตรงรถวิ่งอะ เจ็บหนักเจ็บหนักตรงตรงรถนี้ตรงรถนี้ เห็นตัวเดียวนะ เฮ้ยสองตัวแล้วสองตัวแล้ว วิ่งไปรถขาววิ่งไปรถขาว
ยิงเลยยิงเลยอยากได้อะไรบอกนะหา
เว็บมึงใส่เลยเหรอวะ
หลัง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 ครบหลังให้หน่อยเฮ้ยเอาหลัง
เฮ้ยเว็บ นี่
อืม
<laughs> พี่เขามาพังกระสุน
กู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 
เจ็บเจ็บสองเจ็บสอง
เอาลูกเดี๋ยวเฮียลืมเปิดเปิดไมค์ทั้งหมดอยู่เมื่อกี้นี้
เข้าฝั่งไหนอะ ใต้สะพานเหรอ
คิมระเบิดปามาเลยมึงไม่รอดแล้ว
พี่พี่หลบดีๆนะ
ตาย
เฮ้ยสมองหมดแล้ว
ตายตายตายชุบชุบได้ชุบได้เอาไอคิมไอคิวเนาะ
ยิงกูพอดีเลย ไม่มันยิงกูมันจะปาระเบิดเลย
ไอ้คิมโดนหลังคิมคิมคานมาใต้
ระเบิดน็อกเอาไป
อย่างหนึ่ง
สะพานได้ปะ
คิวคิว
คิวคิว
โอเค
ไม่น่าได้พี่ข้างบนมันนี่อยู่
เว็บเว็บเว็บดึงได้ปะ เหลือเหลือตี้บนนี่ตี้บนตี้สุดท้ายแล้วอะ
ไอคิมมีสโมกไหมปลาปุ้ยหน่อยเดี๋ยวกูไม่มีว่ะ
ไม่แม่นหรอกเชื่อกูดิ
ตีตีเต็ม
ไม่แม่น
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหมันเคาะมันเคาะมันเคาะได้อยู่
เราอยู่ในวงอยู่ไม่เป็นไร
ไม่แม่นผมเชื่อกู
ไปไปเก็บ เอ ดับเบิลยู มาเลย
มันมันต้องลงมามันต้องลงมาพี่เขารออยู่ใต้สะพานก็ได้
ไปทางนี้ละ พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหลพี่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 เล่นหลังหลังหินไว้นะพี่เล่นหลังหินไว้เล่นหลัง
มีพื้นที่เหลือกี่คน
มีตัวตึง
หินไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคบสะพานฝั่งขวาให้
เอ็ม เจ็ดกับเวกเตอร์ กูเล่นอะไรแต่ เอ็ม เจ็ดกับเวกเตอร์
มันมีปืนอะไรบ้างวะปืนอะไรที่เป็นสไนบ้าง
มันบวก มันบวกกันหรือมันยิงเรามาวะ
นี่ไงเอดับ
มันบวกกันหรือมันยิงเราอะฮัลโหล
เนาะ
ปาระเบิดใส่พี่ปะ ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว ตัวท้ายแล้ว หมดยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลือแค่เราแล้วเหลือแค่เราแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมาเหลือเหลือแค่เราแล้วพี่ยังไงดี
เหลือเหลือแค่เราแล้ว ยังไงยังไงดีท้าป่ะพี่ท้าป่ะ
ยังไงดี
ท้าไม่มีมีแต่หมัดอะมีแต่หมัดอะหมัดมวย
ท้าไหม ผมคิวศูนย์อยู่เลย
หมัดหมัดมวยหมัดมวย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งให้ผมผมทิ้งให้ผมทิ้งให้ผมทิ้งให้
คิวศูนย์เหมือนกันไม่ได้ยิงใครเลย
กระทะกูไม่มีว่ะ
กระทะอ๋อนี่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 ผมทิ้งแล้วผมก็ทิ้งแล้ว นะใครจะกระทะ
อ่ะใครใครใครจะตีตีเลยพี่
แป้งอะแป้ง
พี่ไม่อยากคิวแล้ว
เฮ้ย ใครอ๋อตก เอาผมทิ้งกระทะให้เขาไปแล้วอ่ะ
เอาหมัดดีหมัดดีถ้าไม่มีกระทะก็หมัด
พี่มีกระทะไหมโอ้ไม่มีกระทะกันเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีกระทะผมก็ไม่มี
หมัดดิ
โอ้โห หมัดหมัดไหม เอาหมัดไหมกระทะผมไม่มีว่ะ
มา เอามาตะลุมบอลเลยเหรอ
เอา <laughs> เฮ้ยทีละ
เอาไหม
ตะลุมตะลุมบอลเราทีทีละคนทีละคน
คนดิเข้าทีละคนใครใครจะตีกับใคร ใครจะตีกับใครก่อน
ถอดเกาะก่อนถอดปืนถอดเกาะเลย
ถอดกอถอดหมวกก็ได้ถอดกอถอดหมวก
ถ้างั้นอ่ะ ถอดเกาะเอ็น
เอาเอาใครใครก็ได้เนี่ยอ่ะอ่ะ
เอ็น
Marked a location.
กับกับพี่คนเนี้ยกับพี่คนเนี้ยใครใครใครจะเปิด <laughs> เร็วโอ้
ไอคิมเปล่าไอคิมมาเปล่า
วงจะแดก
มามา
ให้ให้ไอ
แล้วเนี่ย
มามามา
คิมก่อนเลย
มามาตรงเนี้ยตรงเนี้ยใครใครใครจะเอาผมเนี่ยกูมา
ให้คิมก่อนเลย นี่นู่นนู่นไปตรงนู้นพี่ไปตรงนู้นใครจะต่อยก่อนอ่ะไปนู่นไปเจอกับคนนู้น
โน่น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  เจอกับใครวะเบอร์ไหนวะ
ตรงไหน
เจอกับข้างล่างข้างล่างเบอร์สองที่กระโดดอยู่นะครับ
นู่นไอคิมอ่ะเจอกับไอคิมข้างล่างข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่าง
เบอร์สองที่กระโดดอยู่เอาเลยครับ
มีส่งกูมา
ไอ้
เอาเลยครับเอาเลยครับใส่ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
อุ้ยจุบโดนโดนโดนหัวโดนหัวโดนหัว
Round one. Fight!
โดนหัว
<laughs> สาม
อ่าเรียบร้อย
ทำเลยไหม
เรียบร้อย
สามเลยสามเลยแตกก็สามเลย
ซ้ำซ้ำเลยคนนี้ซ้ำเลยคนนี้ซ้ำเลย
อ่ะเอาเอาใคร
โอ้โห โอ้โห
ใครต่อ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 
โอ้ยไอคิว
Round two.
เวฟละแกผู้หญิงไอ้สัส
จะตายแล้วพี่ปะโถไม่ต้องพูดโดนหัวไว้เรียบร้อย
เอาเอาเบอร์สี่เอาเบอร์สี่คนสุดท้ายแล้วมา <laughs> ทิ้งปืนมึงจะเป็นมือสังหารไปถึงไหน
ไป
ไป ไปเบอร์สี่สู้เขา
ไปไป
สู้เขาลูกพ่อ
ยิ่งยิ่งกระตุกเยอะโทรศัพท์ยิ่งไม่ค่อยดี
เร็วลูกสู้เขาวงจะแดกแล้วลูก
โอ้ยจะแดกแล้วเร็ว เอือ
เอาสามพี่สามสามสาม
หาเรียบร้อย
ขาดออกวงแล้ว
ครับคานออกนอกวงไปแล้วคานออกนอกวงไปแล้ว
เอาเอาใครใครใครพี่มียาปะ
ให้ให้เขาปั๊มยาน้ำก่อนให้ปั๊มยานี่นี่ผมทิ้งให้หมดเลย
อ่าพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอายาใหญ่ไปเลย สามหนึ่งเอาไม่ลงนี่ชิบหายเลยนะ
อุ้ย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 
อีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกิฟกิฟ
อุ้ยไอ้เหี้ย
อ่าเรียบร้อย บ๊ายบายครับพี่
บ๊ายบายครับผม ได้ได้คลิปเฉยเอาเรื่องว่ะ
ครับ
อ่า
นี่มันแชมป์ท้าดวลนี่หว่า โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
<laughs>